กินยาหม้อเหล็กกินยาเข้าไปได้แค่ สิบกว่าวันค่ะไปกวดซึ่งคุณหมอเขาบอกว่าไม่มีแล้วค่ะ นิ่วละลายแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อนางจันทนาเพชรอินค่ะ
มารักษาด้วยโรคอะไรคะ
เป็นนิ่วในถุงน้ำดีค่ะ
เป็นนิ่วในถุงน้ำดีตอนนี้หายแล้วเนาะ
ค่ะให้แล้วค่ะ
ตอนแรกเรารู้ได้ยังไงคะว่าเราเป็นนิ่วในถุงน้ำดี
มันปวดเลยหายใจไม่ออกไปหาคุณหมอคุณหมอกวดเราเป็นนิ่วในถุงน้ำดีค่ะก้อนโต ประมาณหกมิลจุดแปดแล้วค่ะ
ทีนี้กินยาหม้อแรกไปมีอาการยังไงบ้างคะ
มันก็ปกติไปพอกินได้สองสามวันแรงมันก็จะเริ่มโลไม่ค่อยปวดนะคะนอนอะไรก็ไม่ปวดตะแคงข้างซ้ายอะไรได้มันก็แข็งซ้ายแข็งขวาได้ค่ะ ตอนเป็นจะแข็งข้างขวาข้างไม่ค่อยได้ค่ะ
แล้วทานยาไปกี่หม้อคะ เราถึงเราถึงรู้ว่าเราหายดีแล้ว
รอบ จุดเหล็กก็ซ่องโมค่ะ แล้วรอบหลังนี้หมอตัดรากก็ซ่องหม้อค่ะ กินยาหม้อเหล็กกินยาเข้าไปได้แค่ สิบกว่าวันค่ะไปกวดซึ่งคุณหมอก็บอกว่าไม่มีแล้วค่ะ นิ่วละลายแล้วค่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจที่จะมาพบแล้วก็รักษากับพระอาจารย์
คือปวดตอนนั้นไปหาคุณหมอตามโรงพยาบาลนี่เขาเขาก็บอกว่าไม่มีถ้าปวดแรงๆถึงจะผ่าตัดปวดไม่แรงก็ไม่ผ่าตัดค่ะ พอดีมี ลูกเขาว่าดูในโทรศัพท์เห็นว่าทีนี้เขารักษาถูกโรคอะไรแบบนี้ก็เลยลองมาดูค่ะลองทำตามลองดูค่ะ
แล้วทีนี้เนื่องจากที่ว่าเราเป็นผู้ป่วยที่หายแล้วเนาะแล้วก็งดอาหารแสลงนี้ด้วยนะ เราอยากจะฝากบอกถึงคนที่กำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะอยู่ไกลหรือว่าอยากจะมารักษาดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ายังไงบ้างคะ
อ๋อถ้าคิดว่าอยากก็ดีว่าผ่าตัดถูกทางได้ค่ะอย่าไปเชื่อไม่ต้องเชื่อผ่าตัดด้วยค่ะมาที่นี่ไม่ต้องเจ็บปวดด้วยค่ะ อดได้แล้วก็ให้ได้ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วอยากจะฝากบอกถึงผู้ป่วยที่เริ่มมาละอ่ามารักษาละเริ่มกินยาแต่รู้สึกท้องงดอาหารแสลงไม่ไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะฝากบอกเขาว่ายังไงคะ
บอกว่าให้อดทนสักน้อยต้มยากินให้มันถึงหมอตัดรากก่อนนึงก็คอยไปนั้นนะคะ
ค่ะ
เพราะสุขภาพของตัวเองเนี่ยไม่ต้องเจ็บเจ็บปวดทรมานอยู่ค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะจ้า